สวัสดีครับพี่น้อง ชาวมิตรรักแฟนเครื่องเสียง ภาพยนตร์กลางแปลงนะครับ วันนี้อดใจไม่ไหวครับพี่น้องต้องถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ หลังจากเมื่อเช้า บองดำอินดี้ได้ถ่ายวิธีการเก็บจอแล้วนะครับ อันนี้ซอกกราวบันเทิงศิลป์นะครับ พี่น้องหน้าตาหล่อน้อยกว่าบองดำสองเท่าอย่างนี้ จำไม่ได้นะครับ พี่น้องนี่หน้าตาซอกกราวบันเทิงศิลป์นะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวเพชรบุรีด้วยนะครับ ที่ให้ความ ต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นอบอุ่นนะครับ ที่มาเยี่ยมเยียน มิตรรักแฟนเพลง จอหนังกลางแปลงนะครับ จาก LT ภาพยนตร์อำเภอบัวเชษสุดเขตชายแดนอีสานใต้นะครับ วันนี้ยังอยู่เพชรบุรีอยู่นะครับ พี่น้องมาก่อนกลับหลังเป็นหน้าที่ของเราผู้ให้ บริการความบันเทิงทางด้านภาพยนตร์นะครับ พี่น้อง ก็เก็บกลางแดดนะครับ เย็นๆก็น่าจะเสร็จครับ เพราะว่าหน่วยใหญ่นี่ ใหญ่ไปทั้งหมดเลยครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นจอใหญ่เครื่องเสียงก็ชุดใหญ่ power ชุดใหญ่เครื่องปั่นไฟนี่สองตัวกันไปเลยครับพี่น้องไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับเบียดไม่สะใจแฟนๆนะครับ แล้วต้องขอกราบขออภัยแฟนๆต่างจังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงจากกรุงเทพมหานคร จากนครปฐมนะครับ แล้วก็กำแพงเพชรโอ้ไม่ใช่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ พี่น้อง หรือหน่วยใหญ่ๆแถว กำแพงแสนนะครับที่มาแล้ว วันแรกไม่ได้รับฟังเสียงอย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยท่านเจ้าภาพท่านทำพิธี ฌาปนกิจศพ นะครับ พิธีการก็เต็มตำเอียดทั้งวันนะครับ พอวันที่สองก็ขออนุญาตได้โชว์ผลงานเพลงไป2ชั่วโมง แล้วก็ตั้งกลางคืนอีก2ผลงานเพลงครับประทับใจแฟนๆ ขอบคุณแฟนๆ ที่ ยังเหนียวแน่นรอฟังในวันที่2นะครับพี่น้อง แล้วก็มีระวงชาวบ้านซึ่งสร้างความแปลกใหม่ ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับพี่น้อง จัสมินแบนด์ครับ วงใหญ่วงดังของเพชรบุรีนะครับ มากับ ทีมงานน้องๆแดนเซอร์10กว่าคณะนะครับ คณะประมาณ 20 คนนะครับพี่น้อง รวมก็ 200 กว่าชีวิตนะครับ รวมนักดนตรีด้วยก็เกือบ 250 ชีวิตนะครับ นี่ถ้าบวกคอนวอยไปอีกก็ 300 ครับพี่น้อง <laughs> สำหรับเด็กหน่วยหนังของ LT ก็มา 30 กว่าชีวิตนะครับ มา 2 รถเทรลเลอร์นะครับพี่น้องนี่รถเทรลเลอร์คันนั้นก็จะขึ้นนั่งร้านแล้วก็ขึ้นเครื่องปั่นไฟนะครับ อีกคันหนึ่งก็จะขึ้นตู้ลำโพงเต็มพอดีครับพี่น้อง3คันใหญ่ๆนะครับ ก็ พี่น้องท่านใดที่อยากได้ภาพยนตร์ดีมีคุณภาพ ไปสร้างความบันเทิงความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างให้กับงานท่านนะครับ พี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับเสราะกราวบันเทิงศิลป์ขอแนะนำภูมิใจเสนอ LT ภาพยนตร์ หนังกลางแปลงสุดเขตชายแดนอีสานใต้นะครับ พี่น้องแล้วก็จะได้พบกับ ครีเอเตอร์ตัวน้อยๆนะครับน่ารักน่ารักไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ที่ไหนที่มี LT ไปก็จะพยายามไปถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้อง FC ชาวหนังกลางแปลงดูนะครับ วันนี้อยู่เพชรบุรีครับมาถึงเพชรบุรีแล้วคิดถึงของดี เพิ่งคิดออกว่าเพชรบุรีสมุทรสงครามนะครับแถวนี้ก็จะมีขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของรำวงชาวบ้านครับพี่น้องสนุกสนานไม่มีเรื่องไม่มีราวครับพี่น้องนี่เมื่อตอนกลางคืนก็มีการสกิดกันนิดหน่อยระหว่างแดนเซอร์กับแดนเซอร์นะครับเดินตกหลุมแล้ว เขาเรียกอะไรนะส้นสูงนะครับมันสะดุดแล้วก็ล้มไปกอดกันนิดหน่อยครับพี่น้องเลยมีเหตุการณ์ระทึกขวัญนิดๆนะฮะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับพี่น้องนะ อันนี้ส่งข่าวไปยังพี่น้องที่อาจจะได้ยินข่าวแบบผิดๆถูกๆมานะครับพี่น้อง วันนี้ก็ พยายามเร่งแล้วครับจะเที่ยงตรง11 โมงครับพี่น้องได้ครึ่งทางแล้วครับ น่าจะเสร็จก่อน4 โมงเย็น ออกเดินทางกลับสุรินทร์เย็นๆพอดีนะครับสำหรับ Power Amp ชุด Heritage 8,500 นี้นะครับชาวเพชรบุรีพี่น้องเพชรบุรีได้มาฟังเสียงแล้วก็ตัดสินใจซื้อในราคา 600,000 นะครับพี่น้องได้แท่นไป12แท่นนะครับมือ2นะครับมือหนึ่งก็แพงเอาหน้าดูนะครับ LT จะเปลี่ยนไปใช้ตัว 12K ของ Heritage นะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดมองในคลิปผมแล้วเห็นว่ามีขยะอันนี้นะครับอย่าดราม่านะครับพี่น้อง เขาจ้างทีมงานมาเก็บขยะโดยเฉพาะครับ 2,000 บาทนะครับพี่น้องตอนนี้ก็อากาศร้อนเขาก็ยังไม่เก็บเขาก็เริ่มเก็บอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งพ่อค้าแม่ขายก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักก็คงสะอาดเรียบร้อยขาวปริ๊ดนะครับพี่น้อง เพราะการจัดงานใหญ่รองรับคนเป็นหมื่นอย่างนี้เรื่องขยะเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องอย่าไปดราม่ากันเลยนะครับเจ้าภาพเขาคิดมาแล้วนะครับเขาจ้างคนทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ยังไงผมก็ขอขอบคุณมิตรรักแฟนภาพยนตร์และก็แฟนเครื่องเสียง ที่ รับชมเสาะกราวบันเทิงศิลป์ด้วยนะครับหวังว่าทุกท่านเห็นคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเสาะกราวบันเทิงศิลป์ได้โด่งดังกับเขาบ้างนะครับจะได้มีชื่อเสียงกับเขาบ้างนะครับพี่น้องวันนี้มาไกลต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ไปตากแดดถ่ายให้ชมนะครับต้องถ่ายไกลๆนะครับพี่น้องเพราะว่ามันร้อนเสียเหลือเกินครับร่างกาย รับพลังงานแดด ทะเลมา3 วัน 4 วันนี้ก็ มันก็ปรับตัวไม่ทันนะครับพี่น้องเลยต้องถ่ายให้ดูที่ไกลๆนะครับยังไงต้องการดูมุมไหนหรือสนใจทักทายบอกคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็จะไปถ่ายให้ชมนะครับแล้วก็อยากจะ รู้จักสิ่งอื่นสิ่งใดจากหน่วย LT ภาพยนตร์ก็สอบถามได้นะครับในเรื่องราคาหรือการบริการนะครับยินดีไปหาคำตอบมาให้จากเจ้าของหรือว่าถ้ามันมีคำตอบอยู่แล้วผมก็จะตอบให้ได้เลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับที่รับชมและฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสระกราวบันเทิงศิลป์ด้วยนะครับสวัสดีครับ